ใบเตยออกงานแรกร้องเต้นจัดเต็มกำไล EM ไม่เป็นปัญหา หลังศาลอาญานัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวนักร้องสาวใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาร์สยาม จำเลยที่ 3 ในคดีแชร์ Forex 3D ซึ่งทางครอบครัวและทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้านบาท พาสปอร์ตตัวจริง และขอติดกำไล EM โดยใบเตยยังต้องรายงานตัวต่อศาลตามกำหนดและทันทีที่ได้รับอิสรภาพเจ้าตัวก็เดินหน้าทำงานเต็มที่ ทั้งไลฟ์สดขายของและงานจ้างงานร้องเพลง โดยใบเตยออกงานแรกในคืนของวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเป็นการขึ้นร้องเพลงณร้าน The Soul Ent Club and Restaurant ย่านบางกะปิ ซึ่งเป็นงานปิดและมีการจำหน่ายตั๋วสำหรับลูกค้า ซึ่งทางร้านออกประกาศไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวหรือถ่ายภาพ เนื่องจากมีการเปิดขายบัตรและมีพื้นที่จำกัด อีกทั้งใบเตยยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆใบเตยปรากฏตัวในชุดเดรสสีดำสวยสดใสขึ้นโชว์ร้องและเต้นแบบเต็มสตรีม แม้มีกำไล EM ติดที่ข้อเท้าก็ไม่เป็นปัญหา งานนี้เรียกเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือจากแฟนๆได้สนั่นเลยทีเดียวค่ะ